สวัสดีครับวันนี้ผม Onegacha วันนี้ก็อยู่กันในเกม Black Clover M สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึง ตัวที่น่าปั้นลง PVP มีใครกันบ้างไปดูกันเลย มาตัวแรกนั่นก็คือแอสตาร่างวิทยาลัยโคเวอร์ ซึ่งตัวของแอสตาร่างนี้เนี่ยมี skill ที่ช่วยให้ตัวของแอสตาเนี่ย มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น และยังสามารถเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเองได้อีกด้วย อีกทั้ง ตัวของอัสตาเนี่ย ยังมี skill ที่ทำให้อัสตาได้รับ turn พิเศษที่ใช้ให้แอสตาเนี่ยสามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูได้เพิ่มเติมอีกด้วย เป็นตัวสาย PVP ช่วงแรกของเกมไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับแอสตา ร่างนี้ ตัวต่อไปนั่นก็คือ ฟิลัส
君たちかわいいね。
ตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ แถมยังสามารถล้าง debuff และเพิ่มอัตรา critical ให้เพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย เป็นตัวที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะ แม้ว่าจะเป็นตัว SR ก็ตามสำหรับตัวละครฟิลัส ตัวต่อไปนั่นก็คือ มิโนซ่าร่างวิทยาลัยโคเวอร์
治療は私に任せてください。
มิโนซ่าเนี่ยเป็นตัว heal ที่แรงที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับ ซึ่งตัวของน้องมิโนซ่าเนี่ยมีความสามารถในการ heal แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็ชุบเพื่อนได้อีกด้วย เป็นสาย heal ที่ดีมากเลยนะครับ แต่ว่า ช่วงแรกเนี่ย อาจจะเล่นยากสักหน่อย เพราะว่ามีตัวละครอย่างแอสตาและยามิแดง ซึ่งตัวของมิโมซ่าเนี่ยอาจจะ เล่นได้ยาก เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ย มี skill ที่ตีได้แรงใช่ไหมครับ อาจจะทำให้มิโมซ่าเนี่ย ตายได้เลยในการ PVP ตอนเริ่ม ซึ่งก็ควรระวังสองตัวนั้นไว้อย่างมากเลยนะครับ สำหรับมิโนซ่า ตัวต่อไปนั่นก็คือ
私
วันทอส
あの方のために戦う。
วันทอสเนี่ย หลักๆแล้วก็เอาไว้เพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ แต่นอกจากเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วเนี่ย วันทอสยังมี skill ที่สามารถเพิ่มพลังโจมตี เวทให้กับเพื่อนร่วมทีม และสามารถป้องกันเพื่อ จาก debuff ที่ลดความเร็วของเพื่อนร่วมทีมและ เพื่อนร่วมทีมได้ด้วย แต่ว่า ก็แค่ 50% นะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะออกแล้วก็มีโอกาสไม่ออก ก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยเหมือนกันสำหรับวันทอส ตัวต่อมาก็คือ โลตัส
娘が3人いてね。
สำหรับโลตัสเนี่ยเป็นตัว debuff ที่ถ้าเพื่อนรี ID แล้ว ได้ตัวนี้มาเนี่ยควรเก็บอย่างยิ่งเลยนะ เพราะว่าโลตัสเนี่ย มี skill ที่ลด ต้านทาน ความเสียหายและยังเพิ่มการติด debuff ของฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วย แถมตัวของโลตัสเนี่ยยังมี skill ที่ ล้าง buff เพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูและยังลดความเร็วฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วย ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเปิดได้ต้องรีบปั้นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยสำหรับโลตัส และสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ มาส
弱い者は排除する。それだけだ。
มาสเนี่ยเป็น อีกตัวที่ถ้า reroll หามาได้เนี่ย ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะมาสเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นแท้งที่ถึกอย่างเดียวนะ เขาเนี่ยมี skill ที่สามารถ stun ศัตรูและลดพลังของศัตรูได้ด้วย เป็นตัวที่ใช้ได้ทั้ง PVP และ PVE เลยครับ แถมมาสเนี่ยก็ถึกมากๆนะ เพราะว่าสามารถลดความเสียหายได้ถึง 34% แล้วก็ยังเพิ่ม ระยะเวลาเอฟเฟกต์ของฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วยเช่นกัน ถ้าเปิดได้เนี่ยควรรีบปั้นเลยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับ ตัวของ
おじさんの娘が
โลตัส แล้วก็ตัวของมาสเนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้มาคู่กันเนี่ยจะเป็นอะไรที่โกงมากนะช่วงต้นเกม
弱い者は排除する。
และผมแถมให้ตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวของ
おい小僧、
ยามิ
出番だ。
วิไลโคเวอร์ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เพื่อนๆเนี่ยสามารถ แลกได้จาก ตัวของประตูแห่งการพบพานครับ ซึ่งประตูนี้เนี่ย พอเพื่อนๆเล่นไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะสามารถเลือกได้ 3 ตัวนั่นก็คือแอสตามิโนซาแล้วก็ตัวของ ยามินั่นเอง แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิดยามิได้ก่อน เพื่อนๆก็มาเลือกตัวอื่นได้ในประตูนี้เลยครับ เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ แนะนำตัวละคร PVP ตัวละครที่ผมเอามาให้เพื่อนดูกันเนี่ย ก็เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมเท่านั้น ถ้ามีผิดพลาดประการใด หรือพูดผิดไปก็ขอกล่าวอภัยณที่ด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะผม Onegacha ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ